สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับปัญหาที่ผมเจอเกี่ยวกับท่อสูบครับ ท่อสูบพญานาคบ่ว่าจะเป็น หลักๆก็คือนี่แหละครับท่อสูบรอบฟาก ที่ใส่กับเครื่องยนต์คูโบต้าครับ ปัญหาหลักๆที่ผมเจอก็คือว่า ท่อมักรั่วครับ ท่อมักรั่ว อยู่ช่วง น้ำไหลมาจากตรงนี้ครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนหยังไปแล้วก็ได้บ่ค่อยโดนปานใดครับ ก็จะรั่วออกมาจากตรงนี้ตลอดเลยครับ ถ้า เพื่อนครับ หรือพี่ๆคนใดครับ มีข้อแนะนำ ที่เฮ็ดให้มัน ทนครับ ซีลมันอยู่ทนน้ำบ่รั่วออกจากตรงนี้ แนะนำแหน่เด้อครับ ตัวนี้มันเป็นท่อ ประมาณ หน้า8ครับคูณ18ครับ มันจะเป็นแกนยาวเลยถึงปลายเลย ครับบ่มีกรงประคองตรงกลางครับ มันเวียงเวียงขึ้นไปเลยเฮ็ดให้แกน มันรั่วเร็วหรือเปล่าก็บ่ฮู้ครับ พี่ๆคนใดมีสูตรก็แนะนำแหน่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ